กลับเห็นผมป่ะไปดูเหรอ
โอ๊ยโดนไหนโอ๊ย อุ้ยจะบอกเลยนะ ว่าน้ำไดไออะกินเหมือน smoke เลยอะ
จริงป่ะ
ใช่ แบบเข้าไปนะ โอ้โห ไดไอเต็มเต็มๆอะ
ข้าวเที่ยงก็ไม่ต้องกินแล้วนะ อิ่มแล้ว
อิ่ม ไอช็อตเข้าไปอะ <gasps> พุ่นออกอะ
พี่ปุ้ยเพิ่งมา
เดี๋ยวมันจะไม่พอดีกันนะ
ว้าย ข้าไม่อยากดูข้าไม่อยากดู
ยังไงบ้างฮะ
จะเป็นไงได้เราก็เปื่อยแล้วชิ
เออดี แต่เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมมันดูนิ่งจังวะ ไอ้ชม เอ็งไปดูสิว่าน้ำมันร้อนหรือเปล่าวะ
โอ้ยไฟลุกโชนขนาดนี้ยังไงก็ร้อน
เอ็งจะไปดีๆ หรือให้ข้าเท
จะไปดี
ร้อนเหรอ
ร้อน
เอ๊ะ ทำไมดูมันไม่ทรมานเลยวะ
เดี๋ยวขอกั้นหายใจก่อน
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้กั้น
เออ
มา หนึ่งสอง
กล้อง speed
เอาผ้าน้อยน้องผ้าน้องเลย